นะครับ เคยไปเตะอยู่เมืองลองเวงประเทศเขมร นะครับเอาจริงนะครับว่าเมื่อครั้งที่ผมเป็นพัฒนาชุมชนอยู่ที่อำเภอบัวเชษ นะครับ ภาพเก่าๆก็ยังหลงเหลืออยู่ เอ้ยใส่เข้าไป อ่าไอ้หมูทอดอะไรหมูทอดอะไรโอ้ไม่ว่าเมียน โอ้โหมันแขนนะคือโอ้มันใส่เครื่องมือนี่มันเหลี่ยมเปลี่ยนอยู่นี่นั่นนี่นั่นนี่ไปแล้วไอ้หมูทอดไปแล้วเอานี่
นี่หมูทอดอยู่นี่หมูทอด
โอ้ยนั่น
ไอหมูทอด
เรื่องไร มาอีกแล้วที่โอ้หมอนี่คือแข่งหนักแต่ผู้ได้เป็นลูกเป็นเมียมึงระวังด้วยนี่ เบอร์สิบสาม แล้วก็ผู้เล่นนะนะครับผู้ชายเรานี่ ถ้ามีครอบครัวก็อย่าไปทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับเมียเพลียใจที่สุด
เปลี่ยนเปลี่ยน ไปเลยไป
แล้ว
พี่วันไหวปะ
ทะเลาะกับเจ้านายชิบหายที่สุดนะครับชิบหายที่สุด ก็ขอให้ ข้อคิดในส่วนของลูกๆที่เตะฟุตบอลที่เป็นนักกีฬาในวันนี้ อืม อ้าวผู้รักษาประตูออก อืมปล่อยออกเลยไปลงมาเข้าเท้ามจร อืม นั่นเห็นไหมลีลาการเล่นเบอร์สิบเอ็ดไปแล้วครับเบอร์สิบเอ็ด อ่าพีระพีวัน อ๋อ มันยังไงก็ลงคุณหนูเนี่ยนั่น ฮะ วิ่งไม่ถึงสิบนาทีเป็นลูกเตะกินเปล่าของทีมมจร นะมจร นะครับ อย่าลืมว่าบัณฑิตคือผู้ที่มีปัญญา นะแก้ปัญหาด้วย ความรู้ ยิงทันที เบอร์หกสิบสองโมงออกอีกว่าไงมจร ผ่านมามงไม่ ไม่คม ว่าไง ดีดออกมาแล้วเข้าเท้าเบอร์สิบสองเบอร์สิบสองมจรไปแล้วครับไปแล้วครับยังเออนั่นนั่นนั่นจะเลี้ยงเอาอ่าไปแล้วเอา เบอร์ห้าสิบสองว่าไง เออ เป็นลูกมีทั้งเทคนิคนะครับ เบสิกก็คือลีลาการเล่น นะครับ เทคนิคก็คือการเอาเปรียบผู้ต่อสู้นั่นแหละเทคนิค ไปแล้วมงอ้าวไอ้หมูทอดเบอร์แปดลงไปลงมานะครับเบอร์ยี่ห้าผ่านไปเบอร์แปดอีกครั้งหนึ่งนี่ไว้เต้าเตี้ยไว้นั่นนั่นเป็นสั้นละมันเป็นสั้นมันต้องเป็นสั้น เอาขึ้นมาใหม่ ทำทางซื้อนี่เลย อ่าเป็นลูกเตะกินเปล่าของทีมมจร นะครับอยู่ในสนามนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นบัณฑิตนะครับ เป็นนักศึกษาเป็นเจ้าหน้าที่ ยิงทันทีว้าย เอถ้าไม่โดน หัวแล้วเสร็จเลย เสร็จเลย เป็นลูกทุ่ม นะครับ เป็นลูกทุ่ม พี่วันนะครับ เบอร์ยี่ห้า ออกเป็นลูกทุ่มอีกน้องบอทุ่มทุ่มมาแล้วเบอร์สิบสามเบอร์หมานของน้องบอว่าไงอ่าไปไปแล้วเอ้ย เบอร์ยี่ห้าอีกครั้งหนึ่ง อ้าวปะทะ ไม่เป็นไรเออไปแล้วเบอร์สามสิบหกไปแล้วครับสามสิบหกเบอร์หมานของน้องบออ่าดีดบอลเข้ามาเบอร์สิบสามไปเลยโอ้ ผู้รักษาประตูออกมารับลูกไว้ได้สวยงาม อ่าไม่มีปัญหา นั่งเจ้าหอน มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโด่งมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับไอ้หมูทอดว่ายังไง เออไปยังได้โอ้น่ะเออโอเคลูกอะไร โอเคครับลูกเป้า ไอ้พ่อลูกอ่อนมาไงเบอร์ยี่สิบดีดบอลขึ้นมาไปแล้วครับเบอร์ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดตะละว่าไป สองหนึ่งออกอนามัยทำคลอด ทุ่มเข้ามา ทุ่มมาแล้ว เบอร์ยี่สิบไม่ทันนี่พ่อลูกอ่อน นี่ เออ ถ้าเถาะย่างคุณบาน ขักว่าบาน โอ้ จนมางานย่างเพี้ยนนำนำป่ะ โทษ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  อ้าวว่าไงอีกครั้งหนึ่ง อ่าเบอร์ยี่สิบเอาญาติกันลงไปลงมายี่สิบยี่สิบลงลงไป โอ้ ต้นขามบาน อ่า ลูกพญาสุนทรตามมาแล้วหนึ่งอุ่นหนึ่งสาม กรรมการถ้าเหลือสิบห้านาที ก็ยกชุดนี้ออกนะยกชุดนี้ออกเลยเพราะกาละเอาชุดใหม่ลงไป เปลี่ยนที่ตัวบอกบอกแล้วว่ายกมาทั้งชุด ออกไป โอเคถ้าเหลือสิบห้านาทีบอกเด้อท่านคณะกรรมการผู้ตัดสิน เพราะว่าจะได้โอ้ออกซะก่อน